ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดี ทางพวกทีมงานของเราทางพวกอ้ายน้องก็ได้ระดมทุนไปช่วยแม่เฒ่าผู้หนึ่งเนาะ ตาบอดบ้านโพเล็ก ทางทีมงานหลายคนหลายภาคส่วนที่มาช่วยเพิ่นเครื่องของก็หลายอย่างเนาะ ปลากระป๋องข้าวสารอาหารแห้ง นี่ก็แม่นหยัง
ขอบคุณขอบใจมาหลายๆที่มา
ข้าว สังกะสีมีหลายอย่าง
ส่วนหนึ่งให้พวกเรา
เพิ่นมาก็มีสังกะสีแล้วก็
อ่า
มีข้าว มีผ้าห่ม
มี
แล้วก็เครื่องหม้อ
เออ
ถ้วย สาด
จักจักแผ่นสังกะสี
สี่สิบ
สี่สิบแผ่น
สี่ สี่สิบแผ่นสังกะสี
สังกะสีสี่สิบแผ่นเนาะแล้วก็
ซึ่งอ้ายเพิ่นทางหลักซาวเนาะ
คือที่เห็นเลยเนาะ
ได้มาระดมทุนร่วมจิตร่วมใจกัน ก็มีน้ำสาดข้าวแล้วก็แม่นเสื่อนอนเนาะมีหลายอย่างอยู่
นี่แหละ
เออหม้อถ้วยมีครบเบิด
ไปเพื่อน้องจังบัดเอาลงจังเอารายละเอียด
เนอะ
แล้วเข้าไปแบบอันน่ะเข้าไปแล้วเราถ้าค่อยสิว่าเรื่องดิน เรื่องไม้เรื่องหยังอยู่นั่นค่อย
นี่อ้ายใหญ่ใจดีเฮานี่ก็ <laughs>
ไปใช้ลงมาแล้วบ่
อันยังมีทีม
นั่นแหละอ้าย
ยังไปไม่มา
นั่นแหละความรู้สึกครับ
ฮะความรู้สึกบ่โอ้ก็
ความรู้สึกเออ
ตื่นเต้นหลาย
ภาคภูมิใจเนาะดีใจนำที่ว่าอ้ายเพิ่นได้มา
นี่
เป็นส่วนหนึ่งเนาะเป็นคนสร้างกำลังใจให้พวกเราว่าแล้วเนาะให้พวกเราได้เฮ็ดดี
เออ
ต่อสังคมต่อไป
เจ้าเจ้า
ให้มีหยังก็ฝากแหน่ผู้ใดที่ว่ายังมีจิตใจแบบอยากช่วยเหลือเกื้อหนุนก็ติดต่อมาได้เนาะหรือว่าสามารถมาเองได้เลยคืออ้ายใหญ่เพิ่นเพิ่นก็ได้ลงมาเองเลยเนาะพวกเราก็จังอำนวยความสะดวกให้เพิ่นทางด้านการไปการมา
อืม โอ้ อืม เอออ้ายเดินทางมาแต่ทางใด
แต่ทางแบงค์หลักซาว
โอ้มาแต่เช้ามืดเลยบ่
<laughs> แม่นแหละ
มากับครอบครัว
แม่นครับ
ครอบครัวเพิ่น
เออเออแฮะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ใจดีเนาะมาเพื่อของกันหลายอย่างเอารถใหญ่มาเลย
เดี๋ยวเพิ่นเยอะนำหลังนะใช่นะ
กล้าถามเนาะตกเขื่อนตัวเป็นดิฉัน
เพราะว่า แม่เฒ่าคนนั้นเพิ่นตาบอดเนาะพี่น้องตาบอดว่าอยู่คนเดียวเฮือนกันหลังน้อยๆซึ่งบ่าวเสริมก็ยังบ่ได้เห็นดอกเห็นแต่เพิ่นเอาลงเฟซลงหยังเนาะก็ยังบ่เห็นตัวจริงจักเทื่อ
คนมันตาย เดี๋ยวนี้ไปไปเบิ่งไปแบบไปเบิ่งตัวจริงเบิ่งสภาพการจริงเลยว่าเอาการเป็นอยู่แบบไหน
เออแต่นี้ก็กำลังเออ ไปเบิ่งตัวจริง เออ เออ
ทุกข์ยากลำบากแบบไหนไปเบิ่งการ
ซึ่ง เรื่องนี้ก็บ่แม่นว่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจว่าบ่แม่นดราม่าเพราะว่าเงินทุกส่วนก็บ่แม่นว่าทองเงินพวกอ้ายน้องเฮาเนาะเพราะว่าหลายภาคส่วนก็ได้บริจาคมาก็หลายอยู่เฮาก็เป็นสื่อหนึ่งที่นำเงินห่วงนั้นสิ่งของจำนวนนั้นไปให้เพิ่นโดยตรงเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้เก็บไว้ให้เข้าใจเนาะเพราะว่า จิตใจเฮาก็อยากช่วย แต่พวกเฮาก็บ่มีใครเข้าใจบ่มีก็หลายคนก็สิได้ช่วย เออ เพราะว่าบนโลกใบนี้ก็ คงจะน่าอยู่ถ้ามีคน จิตใจดี ถ้าห่วงหัวแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันมนุษย์ด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะให้เข้าใจนำกันเด้อ ว่าโลกใบนี้ต้องการความฮักต้องการความช่วยเหลือเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันเนาะ ให้เข้าใจในนั้นบ่แม่นว่าโอ้ยมึงหั่งมึงมีไปช่วยพวกเฮาก็บ่ได้หั่งได้มีดอกพี่น้องให้เข้าใจ
เออพวกเฮาก็หาเช้ากินค่ำ
ว่าก็ทุกข์คือกันเออ หาเช้ากินค่ำคือกัน แต่ก็อยากช่วยอย่างน้อยเฮาก็ โอ้จักสิว่าได้เนาะอย่างน้อยเฮาก็ สมบูรณ์กว่าเพิ่นน้อยเนาะ
เอออย่างน้อยเฮาก็สมบูรณ์กว่าเพิ่นบ่
สมบูรณ์เออ เออสมบูรณ์กว่าเพิ่น
บ่ลำบากก็ลำบากเขาว่าเงินคำบ่มีใช้เขาก็แต่เพิ่นลำบากทุกอย่าง
เออ ลำบากเออ เออ เออ แต่เพิ่นลำบากอะไรได้พี่น้องเอ้ยกินหันนอนหันบ่อ้ายบ่เจ้าเคยได้ไปเห็น
แม่นแหละ
เออ
ลำบากทุกอย่าง
ยังบ่ยังบ่เคยไปอันนี้ก็ยังบ่เคยไป
เออ ยังบ่เคยไปวะ
เออไปเบิ่ง
ไปครั้งแรกเลย
เออ
ไปเบิ่งสภาพการเป็นจริง
เออ
ว่ามัน ลำบากส่ำใด สภาพการเป็นอยู่ บ่มีคนดูแล
เออ
อยู่ตัวคนเดียว
เดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวเบาเสริมศีรษะอีกเนาะพี่น้องของพวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบันเพื่อนให้ เอ๊ะเอ๊ะ
เมื่อยหลังเราช่วยให้ดีแล้ว
พวกเฮาตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องโอ้ มาฮอดบ้านแม่ตู้แล้ว
จำมัก
แต่ก็ยังยังบ่เห็นเฮือนเพิ่น
แบบหมอนางเลยเนี่ยหายจู่ อยากเตะตับสลับปอดมาเตะเบิ่งหนู <laughs> เตะตับมาได้ เอาตับไปสลับหดปอดบ่ปุ๊บ
โอ้
โอ้
อยู่สด เออไปจอดของเขาพูดก็ได้นะ
อยู่ไส
เด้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 รถเขาปุ๊บเดี๋ยว
ปิดปิดได้จ้าเด้อ
วิทย์ตัวนี้ โอ้ยดมบริษัท โอ้ตายเออ ใครใครใครเฮ้ยดัน
มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องอุปกรณ์สบหลายแนวอยู่
ก่อนเลย
อันนี้คือเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เออเออแม่นแหละเออ
เออเฮือนเพิ่นแหละอันนี้
อืมแม่นแหละ
เพิ่นจะอยู่ในนี้แหละ เบิ่งพี่น้องเด้อสภาพการ เพิ่นอยู่จั่งใด มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดเฮือนแม่ตู้เพิ่นแล้วเนาะมาฮอดแล้วทีมงานของเฮาก็มาฮอดเดี๋ยวจะเอาเครื่องนี้ไปมอบให้เพิ่นเลยเนาะ
ลืมไม่ซื้อ
ของมีทั้งข้าวและก็น้ำโอ้ข้าวนี่ก็แม่นห้าสิบปลายกิโล
ห้าสิบโล
ห้าสิบโล
นั่นแหละเพิ่นเพิ่นลูกสาวเราไปป้าพุ่นเลยให้เสียป้าพุ่นละ
สังกะสีเอาลงเท่าน้อยเอา
เบิ้ลหมูกระหามนะหามไปเลย
ไปไป
เฮ็ดยัง
เอารายละเอียดไว้แล้วแล้วก็เบรกไว้เบรกไว้แล้วก็เฮ็ดเวียกงานให้มันเร็วใช้สุดแล้วก็จัง
คือว่าไปมอบให้แล้วไปมอบ
นี่อันนี้ฮอตเฮือนเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เย็บไปเย็บมา
ฮอตเฮือนเพิ่นแล้วสืบนี่แหละ การเป็นอยู่กับเพิ่นก็อยู่ไปนี่แหล้วเนาะเฮือนฝนตกมาบ่ฮู้บ่แม่
หัวเบิด
หัวแล้วเนาะเด้อเออเด้อเด้อ
มีอยู่
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ฮะ
ผู้ชายไปใช่
อ่าใช่บ่เบิ่ง
อ้าวอ๋อนั่น
อ้าว
เขาแม่นเขาเขากับบ่มีวะเขาจะมาเบิ่ง
อ้าวบ่มีนะมือบ่ล่ะ
เออ
น้อยนะชนะน้อยเลย
มาเฮ็ดให้แน่คือ
เออ
อยู่ซื่อ
โอ้โหบ่ได้บ่ได้
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ซ้อนสอง
เบิ่งนะระวังปืนมัน
นี่คืออายเฮาเนาะอายใหญ่ใจดี
ใช้มือกองให้อย่าคาดเด้อพี่มาพี่น้
ระวังปืนมันอะไร
ำเอาทุกช็อตเมื่อแล้วเฮาตัดตัวใดมัน
แห้งๆยาย
เราบ่เห็นหุ่ง
เอ้ยมาหลัง
บ่ที่บ่เห็นนี่อันบ่เห็นจักเม็ดแล้วบ่แม่บ่เห็นบ่เห็นเลยเออแบบสนิทเลยเนาะมื้อเนาะโอ้น่าสงสารหลายพี่น้องเอ้ย
เก็บผ้านะ
เจ้าหนักยามกินนี่นี่ฮักเลย
โคตรใช่ใช่
เห็นไหมเห็นไหม
เดียวกัน
จะยำกิน
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปไปยาย
อันนี้อายเฮามาแต่รักสาวเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาครัวเพิ่น
มายังมานี่ลูกมานี่ลูกสาวมานี่เออมาพี่ลูกชายมาพี่
จัดจับภาพเลยมามามาใส่
ได้ปะเห็นมันปะ
นี่คือครอบครัวเพิ่นเนาะเพิ่นมากับครอบครัวเพิ่น
เบิ่งเลยอย่าถอยกันนะเด้อ
มาเด้อถ่ายรูปไปก่อน
ได้บ่หูก็กลัวเพิ่น
อืม
ฮะ
ขอได้ขอขอขอถ่ายก่อนยกมือไหมลูกสาธุไหมหนึ่งสองสาม ไม่เด้อหนึ่งสองสามเด้อ เอาซักพ่อมานะ
ซักพอต่อ
นั่นแหละแม่แต่เช้ามันนี้กี่ข้าวแล้ววะแต่เช้ามันนี้กี่ข้าวแล้ววะ
โอเคกิน
เอาแล้ว
เอานมได้แกะนม
ได้ได้นมนี่กินว่านม
เออ
นมเลยเรา
ไม่ได้กินนะ
เออ แบบบางมื้อก็อดเนาะอดบางมื้อเนาะแม่เนาะ
ลูกเอามาให้กินจะได้กินเนาะ
ลูกเอามาให้กิน
ซึ่งตาเพิ่นบ่เห็นอันใดพี่น้องแบบเคยเอิ้นว่าตาบอดแจ้งเนาะตาบอดยังมือนี่ก็บ่เห็นเนาะ
แม่เบิ่งมือแม่จับจับ
ชื่ออันเชียงสมบูรณ์พร้อมด้วยครอบครัว
ไอเชียงสมบูรณ์ เออหลายแนวเพิ่นมาซอยข้าวข้าวสารก็ห้าสิบกิโลเนาะอ้ายเนาะ
ด้วย
อวยพรให้เราแน่แม่
แล้วมีสิ้นมีอันอันนั้นผ้าห่มมีซาดมีหมอนเอามาเฮ้ยอยู่นั่นน่ะมีหม้อมีถ้วย
เออ
กับสังกะสีอันสี่สิบแผ่น
อยากให้แม่อันให้พรผู้อันผ้าเครื่องมานำแน่น้อยเนาะให้พรเพิ่นแน่พอบ่แม่นทออายเพิ่นผู้เดียวภาพให้พรเพิ่นแน่ผ่านผ่านให้ขอบใจเพิ่นให้นะให้พรให้ลายพรเพิ่น
ว่าเลย ให้กับเจ้าร่ำรวย
อืม
สุขภาพแข็งแรงอืม
อืม
บ่เป็นเว้า
โอเป็นเว้า
บ่เป็นเว้า
แม่นเลย
คนบูฮานเนาะ
อืม
บ่เป็นนะแต่ก็อิ่มใจเนาะอายเนาะอายเนาะ
ลูกสาวเขาบ่อยู่เนาะ
นี่แต่นันนี้บัดนี้ให้บรรดาไอ้น้องเฮาผู้ใดอันนั้นละลงไป
นี่แหละพี่น้องเฮือนซ่านเพิ่นอยู่ปัจจุบันไปนี่แหละ
ร่วมกันสร้างความดีเนาะ
ฝนตกมากันฝนตกมาก็หัวเบิดแหละนี่ข้าวกับเพื่อนมื้ออดมื้ออิ่มเพื่อนกินมื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวอยู่รถเฮาก็สองคันเนาะมารถพวกอายทีมงานพวกเฮา
อันนั้นอันนั้นเอาเอาสังสีไปเลย
เอาเอาจากจุดครับ
ถ้าเพิ่นลงมาก่อนบ่บ่ไม่ไม่ลงมาแต่เพิ่นให้ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปถ้าพวกถ่ายรูป
เทศเรานะ
อืม
ให้อยู่ดีไม่แห้งนะเฮียนเก่งเด้อ
จับมือแล้ว
ออกไปสิกลับเลยว่าย
แม่ละ
เออเพิ่นสิกลับเลยพี่น้อง
น้องสิขอเฟซได้ไว้
ไอ้บิ๊กบอย
เฮ้ยโยโย
แม่น
What's up มือนี่
นี่พี่น้องเอ้ยเครื่องอุปกรณ์หลายสังกะสีก็
เจ้ามันจะค่อยเลยได้ตื้อ
จะเถินเอาด้วย
ขอเพิ่มโปรไฟล์อะไรบ่
เอาบ่แม่นผู้สาวให้นุ่งบ่
หนาวกัน
โปรไฟล์มันตรง
เนาะเห็นอยู่เนาะอยู่เนาะ
ฮ้อน
พี่น้องคือสิ่งของหลายแนว
แต่อันนั้นไปเอาขึ้นเลยเอาขึ้นทั้งเฮือนให้เรา
ว่าไปป้าอยู่เฮือน
พวกอายเพิ่นก็สิกลับเลยแหละพี่อายเพราะว่าครอบครัวเพิ่นมานำทั้งเมียเพิ่นแล้วก็เพิ่น
ของแบบนี้แหละ
สิได้กลับเลยทั้งลูกทั้งเมียมานำเพิ่นก็สิได้กลับเออเดินทางปลอดภัยนะเด้อ
ไปไป
เสื้อไผ
เรื่องไหน
เออเสื้อลูก
เด้อกลับก็วันนี้ทุกคน
เออ เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
โดยผู้เลือกก็แข็งแรงเด้อ
แล้วเบื้องอันตัวนึงละมีหม้อมีถ้วยนำ
ก็อยากอยากรบกวนถามว่ามูลค่าเท่าไหร่เนาะให้น้องจังได้เตรียมเ
ได้เท่าไหร่ละตัวนี้ละเจ็ดแสนซาว
เพราะเอาแบบรวม
เบิดเลยนะ
แต่ว่าบูฮูค่อยซื้อหลายบ่อน
ซื้อหลายก้อน
สี่แสนสี่แสนซาวบวกเจ็ดแสนซาวสองแสนบวก
สามแสนปลายนี่แหละตัวนั้น แต่ว่าบูฮู
ย่อไปเลยย่อไป
ย่อไว้บอกว่าได้ย่อได้ฮะไปย่อได้ฮะ
หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งล้านหกแสนห้าสิบพัน
โอ้ถือว่าหลายเติบหลายพอสมควรเนาะ
สองแสน
หนึ่งล้านหกแสนห้าสิบพันพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ซื้อเครื่องของอุปกรณ์มาหนึ่งล้านหกหนึ่งล้านแปดแสนห้าสิบพันเออหนึ่งล้านแปดแสนห้าสิบพัน
ยกช่วยกันเลย
ตอนนี้เฮาก็ได้มอบเครื่องให้แม่ตู้เพิ่นไปเทียมฮอยแล้วเนาะพี่น้องเนาะพวกเฮาก็สิได้กลับแล้วได้มอบเครื่องไปเทียมฮอยแล้ว ยังสิได้กลับมาเทื่อหน้าอีก เพราะว่ายังสิได้เฮ็ดเฮือนให้เพิ่นอีก ยังมีโครงการต่อไปสิได้เฮ็ดเฮือน และก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นเพราะว่ามาสุดนี้ก็ได้เอาของกินของอยู่ของใช้เล็กน้อยมาให้เพิ่นเนาะยังมีเทื่อหน้าอีกมีครั้งต่อไปพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเฮ็ดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวเสริมขอคำว่าสบายดี